ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว Zeraora นะครับ เป็น jungle นะครับ สาย speedster นะครับที่ มีความว่องไวและก็ Mobility ที่สูงนะครับ นั่นก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกสาย speedster นะครับ นั่นคือ ทำ damage ได้เร็ว แต่ว่าก็จะบางนะครับ ไม่ได้หนาสู้เท่าตัวพวก All-Rounder หรือว่า Defender นะครับ แต่ว่าจะทำ damage ได้รวดเร็วเหมาะกับการที่จะไปล้วงตัว Attacker ของเขานะครับ ยิ่งทีมไหนที่เอา Attacker มาเยอะเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบตัวที่ เป็น speedster นะครับ ในกรณีที่เกมเท่ากันหรือว่าเกมนำนะครับ แต่ถ้าเกมตามเราก็จะสู้ Attacker ที่เป็น jungle ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างยากนะครับ เพราะเขามีระยะที่ดีกว่าเรา เราก็ต้องอาศัยดักพุ่มหรือว่าเข้าไปจัดการเขาให้เร็วที่สุดตอนที่เขาไม่มี skill หรือว่าไม่มี skill หนีนะครับ แล้ววันนี้เราจะเล่นเซราล่าสาย Discharge นะครับ แล้วก็ Volt Swipe นะครับ นั่นคือ skill ที่มีไฟฟ้ารอบตัวกับ skill ไปกลับนะครับ นั่นคือ Volt Swipe นั่นเอง ใช้ skill เซตนี้จะเหมาะค่อนข้างกับการที่เล่นสาย AOE นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าที่มีขนาดกว้างมาก แล้วก็ทำ damage รอบๆตัวเรานะครับ มันจะไม่เหมือนอีกสายหนึ่งที่เป็น one target นะครับ หรือว่าเป้าหมายเดียว แต่สายนั้นถ้าใครเล่นเก่งๆ มันก็จะเก่งมากนะครับ เพราะว่าระหว่างที่เราใช้ skill เนี่ย เราจะไม่โดน damage นะครับ โอเคครับ เริ่มแรกเราก็มา ดูที่ item นะครับ ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นอะไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มที่ item ชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือ Muscle Band นะครับ เป็น item ที่เพิ่ม Damage Attack นะครับ แล้วก็เพิ่ม Speed Attack นะครับ และ passive ของเขาก็คือเมื่อศัตรูเลือดเยอะนะครับ เราก็จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหม ยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับ ความแรงของ item ก็ขึ้นอยู่ที่เราว่าอัพ เวลแค่ไหนนะครับ แต่บางคนจะเล่นเป็น Attack Weight ก็ได้นะครับ damage ล้วนๆ แต่ผมชอบที่มันตีไวนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น Muscle Band มานะครับ ส่วนชิ้นที่2นะครับ ผมก็ใส่เป็น Score Shield นะครับ นั่นก็คือเอามาทำแต้มนั่นเอง เพราะว่า ตัวสาย speedster เนี่ยมันมีความคล่องตัวที่สูงนะครับทำให้เราสามารถแอบไปชูตก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะไม่โดนขัดนะครับ เพราะว่ามันจะมีโล่ขึ้นมาตอนที่เรา ชูตบอลนะครับ แถมได้เลือดด้วยนะครับ เป็น stat ของมัน ส่วน Buddy Barrier นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอามาไว้ใช้เวลาเรา ultimate นะครับ บางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นพวกไอเทม Attack หรือว่าพวก Focus Band นะครับ ที่ทำให้เราถึกขึ้นมาแล้วก็มีเลือดเด้งตอนใกล้ตาย แต่ว่า Bloody Barrier มันดีตรงที่ว่าเมื่อเราใช้ ultimate เนี่ยตอนที่เราใกล้ตายใช่ไหมครับ เราสามารถสวนเขาได้เพราะว่าเรายังมีโล่ขึ้นมานะครับ และบวกกับ passive ของเซราล่าเนี่ยเมื่อตีครบ stack 3ครั้งนะครับ มันก็จะดูดเลือดด้วย ก็จะทำให้เราอยู่ใน fight ได้นานนิดนึงนะครับ แถมมันยังไปบวกโล่ให้เพิ่มด้วยนะครับโอเคครับ ต่อไปเราก็ไปดูที่ skill นะครับ นั่นก็คือ skill แรกนะครับ เป็นใช้ skill เป็น Volt Sweep นะครับ เป็น skill ที่สามารถพุ่งไปพุ่งกลับได้นะครับทำให้เราไปทำ damage ใส่เขาแล้วก็หนีกลับมาได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น skill Discharge นะครับ ที่เป็นการปล่อยสายฟ้ารอบตัวออกมานะครับทำ damage กับศัตรูที่อยู่ข้างๆนะครับ และเมื่อสร้าง damage ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็จะดูดศัตรูเข้ามานะครับ ให้มาอยู่ใกล้เรานะครับ อาจจะไป combo กับ ultimate ก็ได้นะครับ เมื่อเราดูดศัตรูเข้ามาปุ๊บ เราก็ ultimate ใส่ไปนะครับ เขาจะติด knock up กันทุกคนนะครับ แถมในวง ultimate เราเนี่ย เมื่อเราตีนะครับ เราก็จะดูดเลือดแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเซตไอเทมแล้วก็เซต skill นะครับ ต่อไปเราก็จะไปรับชม gameplay นะครับว่าวันนี้เราจะเล่นเซราล่าในรูปแบบไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเซราล่านะครับ เป็นตำแหน่ง jungle นะครับ เราก็เริ่มแรกที่ตีที่หมานี่นะครับ ใช้เป็น Fluffy Tail นะครับ เอามาช่วยฟาร์มนะครับ จะสังเกตว่าสองฝั่งนะครับหมาเวลาเดินนะครับ ถ้าฝั่งหญ้านะครับ มันจะเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้าฝั่งที่เป็นทรายที่พื้นเป็นทรายนะครับ มันก็จะเดินลงไปข้างล่าง ถ้าเป็นหญ้าแล้วเราจะไปเลนล่างนะครับ ก็ฟาร์มแบบนี้เลยครับ ก็คือเอาตัวที่พ่นน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็มากุ้ง แล้วก็ต่อไปก็ลงมาที่กระทิงนะครับ เราก็ใช้ Fluffy Tail ไปเลยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ เราก็จะลงไปที่เลนล่างพอดี เราพยายามเน้นย้ำที่เลนล่างนะครับ เพราะว่าเลนล่างสำคัญมากนะครับ ในการที่เราต้อง save เพื่อเอาเต่าอย่างนี้เขาน่าจะตายแล้ว ตายด้วย ได้ชูหรือเปล่า ไม่น่าได้นะครับ เอาเขาไม่ทีวะ ได้เฉย เราก็จะไม่บวกนะครับ save เลือดไว้ เพราะว่าเขาอยู่ในป้อมนะครับ เพื่อจะเอาผึ้งนะครับ จังหวะนี้ควรมารวมนะครับเนี่ย เพราะไม่งั้นผมเก็บหมดนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแย่งนะครับ แต่ว่าเพื่อตัดเลเวลฝั่งศัตรูเราก็ต้องได้ ไม่ตาย ตายด้วย นี่เขาอาจจะแตกเร็วนะครับ เราก็จะใช้เป็น Volt Sweep นะครับ ตอนนี้เราเวล7เราเวล8เราก็จะได้เป็นอีก skill หนึ่งนะครับ อันนี้เลนบนค่อนข้างแหลมนะครับ ผมก็จะไป gank นะครับ ปิกาจูนะครับ ปิกาจูหน้าตาย แต่ว่า โอเค เขาตายตอนผมกลับพอดี ผมกลับว่ากะว่าจะมาดักเฉยๆแล้วข้างล่างเขาไม่กันนะครับนะเขาไปตีทำไมครับหน้ากระทิงนะ อ้าว แล้วเขาว่างเหรอครับเนี่ยมาตีกระทิงเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นการจัดเลนที่ค่อนข้างงงนะครับ เพราะว่าเต่าตอนแรกอยู่ข้างบน แล้วก็ลงมาล่างเฉยเลย เหมือนสู้ไม่ไหวเขาก็เดินไปทั่วนะครับ ผมต้องมาช่วยเขานะครับ เพราะว่าเขา3ตัวเลย สู้ได้หรือเปล่าเนี่ย เราได้ดิชาร์จมาแล้ว โอเคนะครับ เราก็จะรีบลงไปที่เลนล่างเพื่อจะ ไป cover เต่านะครับ ทำให้ ฝั่งเขาไม่กล้าเข้าเต่า เราก็อาจจะเอาเต่าได้ ตอนนี้ป้อมล่างแตกแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ เพราะฝั่งเรายังมีป้อมอยู่ไง ทำให้เราสามารถเก็บเลือดได้นะครับ ผมขอเวล9ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ตัวเราจะมี ultimate ตอนเวล10นะครับ ตอนนี้เวลเรานำเราฆ่าเขาได้นะครับ ไม่ตายวะ แต่ผมต้องรีบกลับมาเอาเต่าหรือเปล่า ได้หรือเปล่า ผมยังไม่ใช้ฟูฟี่เทลแล้วกัน โอเค ใช้ตอนที่เขาไม่มี skill พอดี ตายเปล่า ตาย โอ้ กันสวย ตัวอีวาพาเรสกันกำแพงได้สวยนะครับ เมื่อกี้เขาไปไหนกันไม่ได้เลย แล้วยังไงเนี่ยพิกาจู ultimate ไปเลย โอ้ ผมไม่น่าชูได้ ผมอาจจะไม่รอดหรือเปล่า ดีนะครับที่ skill นั้นเขาไม่ตามมา แล้วก็จะขึ้นไปตรงโรทอมนะครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนละกัน เพราะว่านั่นแหละ เขาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว ป้อมบนแตกนะครับ ตอนนี้เกมเราได้เปรียบมากนะ ผมจะรีบฟาร์มเพื่อ อ้าว ไม่ตายแล้ว ฟาร์มเพื่อเอาอยู่ใน move นะครับ เพื่อจะเก็บ ultimate ไว้ใช้ใน fight ข้างหน้าตอนที่ object เกิดครับ เราต้องไปข้างบนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบวกกันอย่างไม่หยุดเลย โอเคนะครับ ไม่ต้องไปแล้วเพราะว่าเขาเทไปข้างบนเยอะมาก อ้าวตีกับเราเหรอ อุ้ย ultimate เลยเหรอ โอ้ ultimate เพื่อเราตัวเดียว เพื่ออะไรครับเนี่ย คือเขาไม่มี ulti เขาก็สู้เราไม่ได้เงี้ยเหรอ ข้างบนแตก ข้างบนแตกเฉย น่าจะเป็นการ fight ที่ไม่ยอมกลับนะครับ โอ้นั่น ตัวคาแม็กยังไม่วิวัฒนาการเลยเหรอเนี่ยยังไม่เวล 9เลย โอเคฆ่าตัวนี้ได้ก็น่าจะอ้าว นึกว่าจะฆ่าได้ ถ้าฆ่าได้เขาเวล 9เนี่ย นี่ล่ะเปิดก่อนได้เปรียบ มาล่อ skill เฉย ตีละตี โอ้ ได้หรือเปล่าเนี่ย พิกาจูมันจะรอลัด โอ้ได้อยู่พอดี มานู่นละ แล้วไป ulti ตรงนั้นเหรอนะ โอเคผมจะไม่เล่นกับเขาแล้วกันเพราะว่า มัน5 ทีแล้วนะครับ ยังไงเราก็ชูดยาก ผมจะขึ้นไปเก็บโรตอมแล้วกัน การเล่นป่านะครับอย่าลืมเต่าเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าเลนล่างจะแตกหรือไม่แตกยังไงก็พยายามมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนมากเลยที่แปลโรตอม ทั้งๆที่เลนล่างก็สู้ได้แต่กลายเป็น ไม่มาเอาเต่านะครับก็เลยทำให้ทีมแพ้ไป ก็ต้องไปลุ้นเอาตอน2 นาทีนะครับทันเดอร์ลาดได้ก็ชนะครับ แต่ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วก็ น่าจะไม่ต้องไปเปิดทันเดอร์นะครับ ได้เปรียบหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าป้อมเราเท่ากันซะงั้น ไปตายกันอีกแล้ว โหนี่เหลืออีก1 นาทีเขายังไม่มี ultimate กันเลยนะสักคนหนึ่ง วิธีดู ultimate นะครับก็ดูบน รูปเขานะครับไอคอนรูปเขาเนี่ยเขาจะมีจุดขาวอยู่บนหัวนะครับ ถ้าไม่มีก็คือยังไม่มี ultimate ไปเก็บไปเก็บ เพราะนายจะเวล11แล้ว ตอนนี้อีวาพาเรสมี ultimate นะครับ ผมอาจจะไม่เก็บเต่าตัวนี้นะครับถ้ามันไม่ทัน เพราะมันเสี่ยงที่เป็น fight ใหญ่นั่นไงได้ใช้ ultimate แน่เลยนะ โอเคเขายังไม่ใช้ ตอนนี้คาแม็กก็มี ulti นะครับ ว่ามึงได้ใช้แล้วนะครับแม็ก นี่ไงล่ะเก็บตัวหลังอุ้ย ผมว่าผมต้องได้ใช้แล้วนะ ไม่งั้นตายแน่เลย โหมันถึกจังอะ โอ้ทันเดอร์เกิดแล้ว อันนั้นชูดไปเหรอ โดดไปข้างไหนครับเนี่ย อันนี้เราได้เปรียบอยู่หรือเปล่าเนี่ย ต้องรอดูสัญญาณบอกนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเขานะครับ คอมเมนติ อุ้ยอย่าไปตีทันเดอร์ดิลูก เพราะตอนนี้เราน่าจะได้เปรียบอยู่นะ โอเคเขาไป ulti ใส่แทง ทันเดอร์ ตีไป นี่เขาตาย3ตาย2น้องเรามีฟาฟี่เทลก็แป๊บเดียวอะ แตก ไปแล้ว นี่ล่ะสโล ผมต้องไปชูทางในสุดแน่เลย เกโคกะน่าจะชูด เฮ้ยไม่ใช่เกโคกะเอสเบิร์น น้องกบผมตายไปแล้วไปแล้วชูดแล้ว แล้วก็กลับอุ้ยไม่ได้กลับอุ้ยตาย กูโดน อันติ น้องเต่าไม่ได้กลับเลย แต่เขาน่าจะเกิดมากันทันอยู่นะครับ เพราะเราได้ทันเดอร์อยู่ เราน่าจะชนะอยู่นะครับ เราเล่นป่าเราพยายามมาช่วยเพื่อนบ่อยๆนะครับเพราะว่าตัวป่าเนี่ยคือตัวความหวังของทีมนะครับ เพราะว่าเวลมันเยอะสุดไงมันก็เลยมี damage ที่จะปิดฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อ๋อเขาตายหมดแล้ว ก็น่าจะชนะนะครับเพราะว่าป้อมเราเหลือเยอะเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นเซราร่าในตำแหน่ง jungle นะครับ การเดินเกมของ jungle ก็จะประมาณนี้ครับสำคัญคือเต่านะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าเราจะเสียเปรียบหรือว่า ได้เปรียบนะครับก็อย่าลืมเต่าเด็ดขาด โรตอมนั้นไว้อันดับ2นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู damage รวมนะครับว่าตอนนี้เราทำไปเท่าไหร่นะฮะ จริงๆ damage ก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกครับสำคัญที่ว่าคุณเดินเกมยังไงนะครับเป็นคนเป็น jungle นะ โอเคครับ ก็ damage ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ